สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้นะคะแม่ดาก็นึ่งผักสุกแล้วนะคะ ก็ปิ้งปลานะคะ นั่งเฝ้าปิ้งปลาอยู่ ชึบ โอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว ปิ้งปลา ปิ้งปลา อ้าว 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 แม่นหยังเนาะ อ๋อ เลโก้ ล็อกกี้กับเลโก้ มาแอบส่อง สงสัยอยากจะออกแล้วนี่ พอดีป้าเขาชอบกินปลาปิ้งนะ ก็เลยปิ้ง แต่แกงแม่ดาก็แกงอยู่ แต่ว่าวันนี้ไม่แกงนะคะ วันนี้ปิ้งเอาค่ะ เฮ้ย ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวรอให้ปิ้งปลาสุกก่อนค่อยลงไปเนาะ โอ้ ลุงช่างออกมาแล้ว เจ้าเลโก้กับล็อกกี้ก็หาทางออกนะคะ FC หาทางออก ลุงก็พยายามปิดนะคะ ปิ้งปลา ปิ้งปลา เมนูเช้านี้ก็ปิ้งปลานี่แหละค่ะ แล้วก็นึ่งผักเรียบร้อย สุกเรียบร้อยนะคะ ปลาที่คุณยายเอามาขายเมื่อวานนี้เนาะ บ้าด ฟังเสียง จวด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 ล่ะ เลโก้วิ่งขนาดเลย หาทางออก วิ่งหาทางออกนะเลโก้ โอ้ย หอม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  ชุบ โอ้ย หอมแล้ว FC หอมแล้ว ปลาปิ้ง ปลาปิ้ง ไป เตรียมตัว เมนูเช้านี้นะคะ ก็จะมีนี่แหละค่ะ นึ่งผักนะคะ มีฟักทอง แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ นี่มะเขือที่เราปลูกไว้ต้นเดียวนั่นแหละ กินไม่หวาดไม่ไหว แล้วก็จะมีผักนะคะ ใบบัวบกนะคะนี่ ผักใบบัวบกอร่อยนะ มันอยู่ข้างล่าง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอายกลงไปกินที่ด้วยกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ป้าก็ชอบนึ่งผักเนาะ ปิ้งปลานึ่งผักนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง เตรียมปลาก่อน เตรียมปลาที่จะปิ้งก่อนนะคะ โอ้ ปลามันยังแข็งโป๊ะอยู่เลย แล้วเราก็ใส่เกลือ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เอาผักมา นึ่งผักก็สุกนะคะ ดูนะว่ามีอะไรบ้าง มีผัก อันนี้ผักใบบัวบก แล้วก็มะเขือ ก็มีถั่ว สุดท้ายก็เป็นฟักทอง อู้ ฟักทองสุกมาก ถ้าเราจะกินหวานเราก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ขูดมะพร้าวใส่เนาะ ปลาปิ้งสามตัว ตัวที่สี่เอาไว้ให้น้องนาเดียตัวหนึ่ง แล้วก็มีนึ่งผักฟักทอง เดี๋ยวไปตลาดนัดแม่ดาจะหาซื้อถาดเล็กๆ ซื้อถาดเล็กๆ มาสักสองสามถาดเนาะ เอาไว้ใส่กับข้าวไปกินด้วยกัน นึ่งผัก นึ่งผักแอน เจ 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 พอดีมื้อนี้ตื่นเช้า มื้อนี้นะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้า อะไรเลโก้ ให้ผมออกไปด้วยบ่ ผมอยากออกแล้วครับ <laughs> ผมอยากจะออกแล้วครับ ผมอยากไปวิ่งออกกำลังกายแล้วครับ ไป เสร็จแล้ว เอา สวัสดีค่ะ ทางยี่ เอ้า ก็เห็นเสือขับรถออกมาตั้งแต่แม่ดาตื่นขึ้นมา โอ้โห ดอกซากุระนะคะ บานสะพรั่งนะคะ FC เต็มต้นเลย นี่ แต่ว่า ถ้าเป็นดอกติ้วนะ FC เก็บไปใส่ต้มยำทำแกงนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นผักแต้วนะ FC มันไม่ใช่ติ้วนะ มันเป็นแต้วนะ คล้ายๆ กันนะ พี่น้องกัน ถ้าเป็นดอกผักติ้วนะ FC เอ้ย เก็บไปซุปใส่ปลาทู หรือว่าซุปใส่ดอกกระเจียวเขาบอก หรือไม่ก็ซุปใส่ปลาทูนะคะ อ๋อ แต่ว่าแถวนี้ไม่มีผักติ้วนะ FC หายาก มีแต่ผักแต้ว ดูสิ ซากุระบานเต็มต้นเลย ชมพูทั้งต้นเลยนะ FC นะ อ๋อ นี่ไง น้องแมวอีกตัวหนึ่งที่มันไม่กินอาหารนะ มันลงมากับแม่อยู่นี่แล้วก็ไม่กล้าขึ้นไป เดี๋ยวตอนขึ้นไปจะอุ้มขึ้นไปแล้วล่ะ สงสัยลงมากับแม่แล้วขึ้นไปไม่ได้ กลัวน้องหมา ได้ยินเสียงอยู่ โอ้ ซากุระ ซากุระ บานสะพรั่งเนาะ แถวนี้ไม่มีผักติ้วเลยนะ FC ผักติ้วนี้อร่อยนะ กินกับลาบกับป่นหรือว่าแกงใส่เห็ดเนาะ โอ้ กำลังน่ากินเลยนี่ แต่แถวบ้านแม่ดานะมีผักติ้วเยอะนะ ในแปลงนาของแม่ดาก็มีผักติ้วสองสามต้น